เอามาฝากนะครับ แล้วก็เอามาเตือนกันอยู่บ่อยๆนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของการที่วันนี้นะครับคุณเล่นนะครับโซเชียลเนี่ยแล้วไปพิมพ์นะครับไปพิมพ์หรือไปต่อว่านะครับคนอื่นใน พื้นที่ของเขาในหน้า IG ของเขาในหน้าเฟซของเขาหรือในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณอาจจะถูกดำเนินคดีได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเล่นโซเชียลเราต้องมีสตินะครับ เพราะว่าสิ่งไหนผมบอกได้เลยว่า ผมมาพูดเสมอนะครับว่าสิ่งไหนถ้าเราไม่ชอบนะครับให้เราทำการเลื่อนผ่านไป อย่าไป เม้นว่าเม้นต่อว่าเม้นด่าเม้นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำเลยครับว่าอย่าทำเด็ดขาดอย่าทำเด็ดขาด เพราะสุดท้ายแล้วถ้าดำเนินคดีมาเนี่ยมันไม่คุ้มกับสิ่งที่คุณนะครับเพียงแค่ไปพิมพ์ต่อว่าอย่าคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นดาราเขาเป็นคนสาธารณะเขาเนี่ยเราสามารถพิมพ์ได้อะไรได้ อันนี้ไม่ใช่นะครับในการพิมพ์ด่าหรือพิมพ์ว่าทำให้เขาเสียหายเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราพิมพ์แสดงความคิดเห็นนะครับความคิดเห็นที่ไม่ได้เสียหาย หรือแสดงความวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยได้ อันเนี้ยได้เหตุผลเพราะไปพิมพ์ ในข่าว สมมุติในข่าวเนี่ยนะครับคุณอาจจะไปพิมพ์สมมุติว่าคุณเจอข่าวเวลาที่เขาลงข่าวเว็บไซต์ข่าวอะไรเงี้ยแล้วคุณไปพิมพ์วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอันเนี้ยได้แต่ก็คือการวิพากษ์วิจารณ์นั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องด้วย และที่สำคัญก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณไปเจอคอมเมนต์แล้วเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์แต่คอมเมนต์การวิพากษ์วิจารณ์นะไม่ถูกใจคุณไม่ตรงใจคุณคุณรีบเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าเขาไปเขา เรียกว่าคอมเมนต์สวนอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นการเขาเรียกเถียงกันโต้เถียงกันทะเลาะกันเปล่าๆมันไม่ได้เกิดประโยชน์ครับเขานะครับวิพากษ์วิจารณ์ของเขาก็เรื่องของเขาเราอยากจะวิพากษ์วิจารณ์ในมุมเราเราก็เม้นใหม่นะครับในช่องข่าวนะครับเขาให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นได้วิพากษ์วิจารณ์แล้วแต่การวิพากษ์วิจารณ์นั้นน่ะในการคอมเมนต์นั้นน่ะคุณก็ต้องเตรียมรับผลของการที่คุณคอมเมนต์ด้วยว่าสุดท้ายแล้วคุณคอมเมนต์นั้นนะครับมันทำให้เกิดผลเสียหรือเปล่าส่งผลกระทบกับใครหรือเปล่าทำให้เกิดความเสียหายหรือเปล่าถ้าเกิดผลกระทบกับคนอื่นแล้วเกิดความเสียหายเขาอาจจะดำเนินคดีกับคุณก็ได้คุณก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครมาปรึกษาผมถึงเรื่องนี้นะครับการที่ไปคอมเมนต์คนอื่นแล้วโดนคนอื่นเขาฟ้องมานะครับฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทเลยครับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยแล้วมาปรึกษาผมเนี่ยนะครับว่าเอ้ยจะช่วยยังไงจะมีอะไรเงี้ยผมบอกเลยครับว่าคำเดียวที่ผมจะให้คำตอบได้ก็คือคุณไปนะครับตกลงกับคนที่คุณไปคอมเมนต์นั่นแหละครับเพราะผมช่วยอะไรไม่ได้เลยครับช่วยอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าคุณเป็นคนกระทำความผิดเองจะให้คนอื่นมาช่วยเนี่ย ผมบอกได้เลย แล้วคุณไปปรึกษาทนายนะครับปรึกษาทนายก็มีแต่การที่ไปเสียเงินกับค่าทนายเปล่าๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่คุณไปคอมเมนต์นะครับไปคอมเมนต์แล้วก็ไปทำให้เขาเสียหายแล้วเขาฟ้องดำเนินคดีคุณมาเนี่ยมีทางเดียวครับคุณต้องเจรจากับคนที่คุณไปคอมเมนต์นะครับเพื่ออะไรครับขอร้องเขาหรือไปอ้อนวอนเขาหรืออะไรเขานะครับเพื่อให้เขาลดโทษให้เพื่อให้เขา ยกโทษให้นะครับเพื่อให้เขาเจรจาเรียกค่าเสียหายที่น้อยลงอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำได้ครับแต่การที่คุณไปคอมเมนต์แล้วนะครับแล้วคุณจะมาเอาชนะไม่มีทางเอาชนะได้ครับไม่มีทางเอาชนะได้เลยครับเพราะอะไรครับหนึ่งนะครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคอมเมนต์ต่อว่าด่าทอใครนะครับหรือไปคอมเมนต์ทำให้ใครเสียหายอันนี้คุณไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วตามกฎหมายเพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับในการเล่นโซเชียลคุณต้องมีสติอย่างไหนที่เราไม่ชอบเลื่อนผ่านดีที่สุดครับอย่าไปคอมเมนต์ต่อว่าหรืออย่าไปคอมเมนต์ ทำให้เขาเสียหายหรือคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าเป็นเกรียนคีย์บอร์ดนะครับล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวออกมานะครับว่า คุณเอนะครับชุติมาเนี่ยฟ้องแน่เกรียนคีย์บอร์ดนะครับโยงปมเลิกแฟนเด็กลั่นเข้าคุกไปเถอะนะครับเขาบอกแล้วนะครับว่าอย่านะครับถึงเขาจะเป็นดาราเป็นคนสาธารณะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าทำนะครับ ความรักจบแต่เรื่องคดีกับเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดเอาจริงแน่ๆสำหรับเอชุติมา นายนานักแสดงนางงามชื่อดังที่เจอคอมเมนต์นะครับบั่นทอนจนเจ้าตัวไม่ทนขอใช้กฎหมายเป็นการสั่งสอนพร้อมเรียกค่าเสียหายเป็นเงินขณะที่วลีจากวาจาของเอชุติมาว่าแซบเสด็จจริงนะครับต้องบอกเลยนะครับกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งกับนางงามคนดังอย่างเอชุติมา นายนาที่เพิ่งผ่านช่วงชีวิตรักอีกแบบ บทที่จบลงกับหนุ่มรุ่นน้องฟ้องนะครับที่อายุห่างกันพอสมควรซึ่งก่อนหน้านี้หลังจากที่เจ้าตัวพร้อมให้สัมภาษณ์สื่อก็ปล่อยน้ำตากลางรายการเลยทีเดียวแม้จะเคยบอกไปแล้วว่าอย่างไรวันหนึ่งเรื่องก็คงจะต้องมาถึงนะครับแต่ขณะที่ประเด็นดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปนะครับก็มีเหล่าความเห็นของคนในโลกออนไลน์มี2ด้านก็มีให้กำลังใจบั่นทอนจิตใจและนั่นจึงทำให้เอชุติมาจดรายชื่อเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดกลุ่มนั้นเก็บหลักฐานเพื่อดำเนินป้องกันตัวเองโดยการเรียกค่าเสียหายนะครับโดยการเรียกค่าเสียหายโดยเอชุติมาได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนประเด็นเรื่องส่วนตัวว่าดีขึ้นแล้วตอนนี้มีคนเข้ามาพอสมควรแต่ที่ทำฮือฮาก็คงเป็นเรื่องเหล่าของข้อความในโลกออนไลน์นะครับที่คอมเมนต์ด่าทอซึ่งนางงามนักแสดงคนเปิดใจแบบชัดๆว่าบอกก่อนนะคะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องปกติจริงๆไอ้พวกที่อยู่หลังคีย์บอร์ด เกรียนคีย์บอร์ดก็ขอบอกกันเลยนะครับว่า อย่านะครับอย่าเก่งครับบอกว่าอย่าเก่งหลังไมค์หลังคีย์บอร์ดออกมานี่เลยนะครับท้าเลยด้วยไม่ชอบหน้าจริงๆก็เลื่อนผ่านก็จบนะครับเวลาว่างมันมีเยอะนะครับพวกนี้นะครับพวกสมองหมาปัญญาควาย นะครับ ด่าจริงๆด่าตรงๆนี่แหละค่ะนะครับมันเขียนด่าเราได้เราก็ด่ามาได้ทำไมดาราต้องทนนะครับดาราก็คนเหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกันให้มันด่าอยู่ฝ่ายเดียวบ้าเปล่าไม่ต้องไปทนมันหรอกนะครับไปกลัวมันทำไม ที่รับไม่ได้เลยก็คือมาด่าว่าฉันเป็นคนบ้าคอนะครับฉันมีมาตั้งแต่6ปีฉันไม่ได้บ้าโว้ยนะครับฉันมีติดตัวของฉัน ด้วยแกไอ้ที่ไม่ชอบก็ท้าไขว้นะครับกันเปล่าล่ะ 10 fight 10 นะครับ 10 fight 10 นะครับฟ้องค่ะคัดแล้วนะครับพวกปากหมามีหูไว้กั้นสมองว่างเอาชีวิตนะครับไปดูแลครอบครัวก่อนนะครับให้พ่อแม่สบายก่อนเอาชีวิตให้ดีก่อนไม่ใช่ว่างมานั่งด่าชาวบ้านด่าดารานะ list ไว้เยอะค่ะแล้วก็เอาเงินมาจ่ายนะบอกเลยรับเป็นเงินสดเท่านั้นต่อให้มากราบเท้าแล้วบอกว่าแม่หนูป่วยเป็นมะเร็งพ่อหนูจะตายวันพรุ่งนี้ ตัวหนูเป็นไบโพล่าไปตายในคุกนู่นบอกเลยนะครับมันไม่มีปัญญาจ่ายหรอกครับพวกนี้เข้าคุกไปเถอะนะครับจะได้สำนึกสมองมันจะได้คิดได้จะไปเยี่ยมมันด้วยนะครับคือคนที่เข้ารอบก็ด่าไม่ดีหรอกนะครับเยอะก็ไม่ได้สะใจอะไรค่ะแต่นี่แก่ไม่ได้กะโหลกกะลานะคะแก่คุณภาพนะคะฮ่าฮ่าแล้วไง เห็นด่ากันจังเลยเราไม่สนใจหรอกนะ ตอนนี้ก็ประมาณ10 กว่าคนเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับชุติมาบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีแต่ละคนแรงๆพอๆกันนะครับแล้วซีกันด้วยนะฟ้องกันแหลกเลยช่วยคิดนิดนึงมีเรื่องกับบุ๋มกับเอนะก็ต้องบอกก่อนว่านะครับเป็นเรื่องที่คุณเอทิติมายนาเนี่ยก็ได้ออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าจะฟ้องพวกเกรียนคีย์บอร์ดอย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่คุ้มหรอกครับมันไม่คุ้มกันหรอกครับที่คุณจะไปเม้นด่าเม้นว่าเม้นต่อว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยคือคุณอาจจะสะใจคุณอาจจะโหรู้สึกว่าอุ้ยต้องไอ้นี่แต่ถามว่าเวลาที่คุณโดนดำเนินคดีขึ้นมานะครับแล้วต้องเสียเงินเสียทองอ่ะมันคุ้มไหมมันไม่คุ้มหรอกครับเล่นโซเชียลอย่างมีสติบางทีพื้นที่ของเขาเราไม่ชอบก็ปล่อยให้เขาอยู่ในพื้นที่ของเขาเราไม่ต้องไปยุ่งเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเราไม่ต้องไปใส่ใจเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะแบบเนี้ยเวลาที่เราโดนดำเนินคดีนะครับมันก็ ไม่ได้คุ้ม อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าใครโดนดำเนินคดีเรื่องของข้อหาหมิ่นประมาทไม่ต้อง inbox มาปรึกษาผมครับไม่ต้องมาแชทมาปรึกษาผมครับเพราะผมบอกแล้วว่า ไม่มีทางแก้ครับไม่มีทางแก้มีอย่างเดียวครับคุณต้องไปเจรจาไปตกลงกับคนที่คุณทำเองและที่สำคัญผมเคยพูดเคยบอกเสมอว่าอย่ามาพิมพ์นะครับอย่ามาพิมพ์คอมเมนต์หรืออย่ามาพิมพ์ด่าอย่ามาพิมพ์ด่าทออย่าคิดว่าเขาเป็นดาราเขาเป็นคนสาธารณะเขาเป็นคือเขาจะเป็นดาราเป็นคนสาธารณะเป็นใครกันแล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปพิมพ์ไปด่าเขาไปต่อว่าเขาไปพูดให้เขาเสียหายหรือไปวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหายนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจบเป็นทางที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดเราเล่นนะครับโลกโซเชียลอย่างมีสติและผลสุดท้ายเวลาที่โดนมานะครับจะข้ออ้างอย่างนู้นเนี่ยศาลเขาไม่รับฟังหรอกครับศาลไม่รับฟังหรอกครับยังไงคุณก็ต้องโดนดำเนินคดีผลสุดท้ายถ้าไม่มีเงินก็ต้องติดคุกนะครับมันไม่คุ้มกันหรอกครับไม่คุ้มเลยเตือนเอาไว้บอกได้เลยครับว่าอย่าเอาแต่สนุกอย่าเอาแต่เม้นนะครับสิ่งไหนที่เราไม่ชอบโพสต์ไหนไม่ชอบเม้นไหนที่เราไม่ชอบเลื่อนผ่านไปก็จบครับจะไปทะเลาะกับคนอื่นทำไมนะครับวันนี้เราเล่นใน โซเชียลเราเล่นเพื่อความสนุกสนานเราเล่นเพื่อผ่อนคลายเราอย่าสร้างนะครับศัตรูให้กับตัวเองเราอย่าสร้างเขาเรียกว่าอะไรความเดือดร้อนให้กับตัวเองนะครับเพราะผมบอกได้เลยครับว่าอย่างแบบนี้นะครับไปโพสต์เขาแล้วพอเขาฟ้องดำเนินคดีคุณก็มีแต่ผิดกับผิดเพราะอะไรครับเพราะหลักฐานมันชัดเจนแล้วคุณอย่าคิดว่าเฮ้ยคุณใช้อวตารเฟซอวตาร เขาไม่สามารถตามตัวได้หรอกอะไรได้หรอกต้องบอกก่อนเลยนะครับเขาสามารถตามตัวได้หมดครับเพราะว่าการที่คุณจะใช้โทรศัพท์เล่นหรือใช้อะไรเล่นกันแล้วแต่เนี่ยครับมันมี IP address ของคุณนะอยู่แล้วเขาสามารถตามได้นะครับเขาจะตามเขาตามได้หมดแล้วครับอย่าคิดว่าเขาตามไม่ได้อย่าคิดว่าคุณเป็นอวตารแล้วเขาจะจัดการอะไรไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะสุดท้ายแล้วนะครับคนที่โดนดำเนินคดีก็ตัวคุณเองทางนั้นทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับฝากเอาไว้นะครับเล่นโซเชียลอย่างมีสติสิ่งไหนที่ไม่ชอบเลื่อนผ่านไปนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าหรือจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับผม